วัดนี้ เป็นสถานที่ภาวนามาดั้งเดิม ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดก็เป็นวัดเพื่อ อบรมจิตภาวนาล้วนๆ ไม่ ให้มีงานอื่นเข้ามายุ่งเหยิงวุ่นวาย หากจะมีบ้างก็ ต้องกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ ให้มีชั่วระยะกาลเพียงเล็กน้อยที่เห็นว่าจำเป็นเท่านั้น ตอนนี้ท่านตามความนิยม ของโลกของธรรมก็ว่าวัดกรรมฐาน พระกรรมฐาน งานของพระกรรมฐาน ไม่ใช่งานก่อนุ่นสร้างนี้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย งานพระกรรมฐาน ท่านมอบให้ตั้งแต่วันบวชโน้นอุปชายะทุกๆองค์มอบให้เรียบร้อยแล้ว นั่นแหละคืองานแท้ ท่านมอบให้พอเหมาะกับเวล่ำเวลา เพียงห้าอาการอนุโลมปฏิโลม จากนั้นก็ให้เจ้าของไปคลี่คลายขยายออกไป ตามส่วนแห่ง งานนั้นๆที่จะ ขยับขยายออกไปกว้างแคบหยาบละเอียดเพียงไร ในเบื้องต้นท่านมอบให้เพียงว่าเกสาฟังดิ คือผมโลมาคือขน นขาเล็บ ทันตาได้แก่ฟัน นี่อยู่ในปากนี้เอง ตะโจ คือหนัง หุ้มห่ออยู่โดยรอบสรรพางร่างกายนี้ นี่ท่านเรียกว่างาน ของพระ ผู้ปฏิบัติ ตามหลัก ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง
นี่คือจุดประสงค์และปณิธานอันแน่วแน่ ที่ท่านอาจารย์ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมาก็เพื่อการนี้สิ่งนี้เท่านั้น ซึ่งท่านได้ยึดมั่นเป็นแบบฉบับสั่งสอนอบรมลูกศิษย์ตามนี้มาตลอด เพื่อให้เป็นแบบอย่างอันถูกต้องดีงามของวัดป่าและพระป่าตามที่พระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์พาดำเนินมา ซึ่งเรียกว่า วัดอรัญญวาสี และพระฝ่ายอรัญญวาสี